สวัสดีจ้าทุกคน วัวเขาอ้วนแล้วอ่ะ เนี่ย พร้อมขายแล้ว มาดูวัวเร็ว มาดูวัวเร็ว หนูนา หนูนา มืดชิบอ่ะ เนี่ย ดูวัวนี่แน่ ดูสิ มาดูขนกันใหญ่วัว อุ้ย ดูสิเนี่ย ดูสิ ดูสิ